สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลดเพิ่มให้ ห้า วัน ช่วงวาเลนไทน์คือ สิบถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ เลื่อนเพิ่มมาอีก ห้า วันคือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปวัน deadline add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ก็จะได้ราคาพิเศษวันสุดท้ายเนาะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่สามของปี เผลอแป๊บๆก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกแล้วนะครับ เดือนเมษายนเดือนหน้าเป็นการพยากรณ์ไตรมาสสองในเดือนแรกแล้วนะครับ ก็ติดตามกันได้ยาวๆเนาะ เผลอแป๊บๆมานะ เอ่อ เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายในคลิปนี้นะครับ ที่เราเห็นกราฟิกเนี่ย ตามจริงเราพยากรณ์ไปคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้ เพราะเนื่องจากว่าเราจำเป็นต้องฟัง เอ่อ คำพยากรณ์รายเดือนของการย้ายของดวงดาว เพราะมันเป็นการ เขาเรียกอะไร อัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราบ้าง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเรา เรื่องราวใหม่ๆนั่นเองก็ติดตามกันได้ในคลิปที่แล้ว ส่วนคลิปนี้ใน อี พี ที่สอง ในแต่ละเดือนเนี่ยจะเป็นการพยากรณ์ครอบคลุมชะตาชีวิตของเรา ทุกเรื่องนะครับที่เราควรจะรู้ และก็เป็น ห้า คำถามยอดฮิตที่คนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาพยากรณ์ให้ในคลิปนี้แล้ว ก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภ นำมาติดตามรับฟังกันเลยครับ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับ วันที่ ตามนี้นะครับ ดูจากด้านล่าง ส่วนลัคนาพฤษภทางซ้าย มือ ค่อนไปทางเหนือคือตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ตรงนี้มีดาวมฤตยูดาวพฤหัสบดีกุมลักกุมราศีเกิดนะครับ เหมือนเดิมไปถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อน ก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีมีนนิ่งเนาะหรือเรียกว่าถอยหลังอยู่ในราศีมีนเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกวันนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าห้าเดือนครับ อีกเดือนเดียวจะครบครึ่งปีแล้วนะ เออ คือดาวมฤตยูถอยแค่สี่เดือนนะ ย้ายเจ็ดปีต่อหนึ่งราศี แต่ย้ายแค่ถอยหลังแค่สี่เดือน แต่ดาวศุกร์เนี่ยโคจร ราศีละหนึ่งเดือน แต่โคจรถอยหลังห้าเดือนอยู่ในราศีมีน อันนี้มันเป็นการผิดปกติ ไม่ใช่หมายถึงว่าดาวศุกร์จะต้องโคจรถอยหลังวิปริตขนาดนี้นะครับ ไม่ใช่นะ นี่เป็นครั้งแรกที่วิปริตจริงๆนะครับ คือการโคจรถอยหลังเขาเรียกว่าดาววิปริตนะครับ โคจรวิปริตในทางโหราศาสตร์นะ คือเดินไม่ปกติอะพูดง่าย จึงเรียกว่าวิปริตนั่นเอง วิปริตหมายถึงการแปรปรวน หมายถึงดาวดวงนั้นให้ผลที่แปรปรวนในดวงชะตาของเรา ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ยโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปีหกแปดนี่แหละยาวจะไปถึงวันที่สองมิถุนายนหกแปดครับดังนั้นเนี่ยกรุณาทำความเข้าใจและก็ระมัดระวังเอาไว้แต่โชคดีของคนพฤษภที่ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนลาภะไม่ได้อยู่ในเรือนเสียเหมือนคนตุลนะครับตุลเนี่ยตุลกับพฤษภเนี่ยเป็นดาวศุกร์ดวงเดียวกันหมายถึงดาวประจำตัวเป็นดาวศุกร์เหมือนกันและแต่ดาว ตุลเนี่ยเขาไปโคจรอยู่ในเรือนอริครับเออดาวของเราอยู่ในเรือนลาภะโชคดีนะครับถือว่าหายใจหายคอโล่งอยู่แต่ อริลาภะด้วย ก็ไม่พ้นนะนะครับคือเอาเป็นว่าทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงนะครับ อย่าลืมนะพฤษภก็ยังอริลาภะอยู่ดีนะครับแต่ยังดีที่ไม่ได้โคจรอยู่ในเรือนอริคือเสียเลยแต่อันนี้อริหมายถึงอริวิ่งไปหาลาภะอย่างน้อยก็ได้ทุกขลาภอะนะครับไม่ได้หมายถึงว่าเสียซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใจเย็นๆเรื่องราวอะไรจะเกิดเราห้ามไม่ได้หรอกครับ มนุษย์เราเนี่ยเป็นแค่เศษผงธุลีในจักรวาลนะครับจักรวาลนี้ยิ่งใหญ่ไพศาลกว้างเกินจะคณานับได้ มนุษย์เราอ่ะ ต่อให้ตัวใหญ่ที่สุดสองเมตรก็เหอะก็ไม่ถึง ยังไงก็เศษฝุ่นอยู่ดีอ่ะเนาะ เหมือนเราอ่ะตบหมอนเราก่อนจะนอนนะครับตบแล้วฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมาน่ะนั่นแหละมนุษย์เราอ่ะไม่ต่างกับฝุ่นนั่นน่ะที่มองไม่เห็นเลยในจักรวาลนี้ถ้าเทียบจักรวาลนะเออ มองไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับนั่นแหละคือมนุษย์เราดังนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่เดียวคือการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่มีอำนาจใดที่ไปต่อรองจักรวาลนี้ได้เลยหรือธรรมชาติธรรมชาติคือจักรวาลจักรวาลคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะธรรมะคือจักรวาลและธรรมชาติจำไว้นะครับสิ่งพวกนี้มันผูกกัน แนวคิดของศาสนาพุทธเราเนี่ยอันนี้ขอพูดถึงศาสนาพุทธนะครับใครนับถือคริสต์อะไรก็ฟังไปแต่เราไม่ได้มาให้คุณนับถืออะไรหรอกแต่แค่ว่าฟังไว้ว่าข้อมูลไว้ว่า ธรรมะ ธรรมะธรรมชาตินะครับธรรมะธรรมชาติธรรมชาติคือจักรวาลเพราะว่า จักรวาลนี้เกิดขึ้นจากธาตุทั้งห้า ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุหรือน้ำไม้ไฟดินทองในทางหลักฮวงจุ้ยมันจะมีสองอย่างมันจะมันจะผสมกันบางคนบอกว่าเอ้าแล้วธาตุไม้กับธาตุทองต้องเพิ่มเป็นเจ็ดธาตุไหมไม่ครับมันก็คือห้าธาตุเหมือนกันแต่มัน มันเป็นแฝงธาตุกันอยู่เนาะไทยกับจีนเนี่ยไม่ต่างกันหรอกแต่มันแค่เขามอง มองคนละรูปเขาเรียกคนละมุมกันเหมือนแก้วมักแก้วที่น้ำร้อนนะครับแก้วที่เรากินกาแฟกินอะไรร้อนๆแล้วมีหูหิ้ว เรามองมุมนึงอาจจะจะมองเห็นหูแต่บางมุมจะมองไม่เห็นหูมันหมายถึงการมองคนละมุมเขาเรียกว่าต่างมุมมองนะครับหรือมองต่างมุมนั่นเองเข้าใจหรือยังนะครับหรือกลับมุมมองดังนั้นเนี่ยกลับด้านกันเนี่ยเพื่อไปดูอีกด้านหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นด้านคนละด้านคนที่รู้รอบรู้ทิศเนี่ยคือราหูนะมันคือรู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้กันหรือภพวินาศก็คือรู้รอบนั่นเองดังนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่รู้รอบจะได้รู้ทุกอย่างรู้แบบ ต้นสายปลายเหตุรู้ถึงที่มาที่ไปถึงแก่นอะไรทำนองนี้ในดวงชะตาของผมเนี่ยในในในศาสตร์จีนเนี่ยเขาอันอันนี้เป็นแอปเนาะเขาก็บอกอยู่ว่าผมชอบอะไรรู้ลึกรู้จริงจาก ต้นรากมันนะครับแต่ก่อนผมไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะแต่ก่อนผมเป็นคนไม่เรียนรู้อะไรเลยเพราะผมเป็นคนรักสนุกรักเล่น รัก เอ่อสนุกสนานไปวันๆไม่เรียนด้วยไม่ชอบเรียนเรียนนะแต่ไม่ได้เก่งเพราะว่าผม เน้นสนุกเล่นไปวันๆและไม่ใช่จะมีเพื่อนด้วยนะเล่นสนุกไปเพราะว่า อืมมันก็มีเพื่อนอยู่แต่เพื่อนเป็นเพื่อนแบบ เพื่อนสนิทอ่ะอืมแต่ไม่ใช่เพื่อนแบบแบบคือผมเป็นคน introvert ไงไม่ชอบไม่ชอบเพื่อนเยอะขนาดนั้นคือคบเฉพาะที่ที่มันเข้ากันได้เท่านั้นอ่ะอืมนั่นแหละนอกนั้นก็จะไม่ไม่ไม่คบเท่าไหร่ก็จะคือคือเป็นเพื่อนได้แต่หมายถึงคุยกันแต่ไม่ได้แบบเป็นเพื่อนสนิททำนองนั้นนะครับอืม ทีนี้เอ่อ เราไปตกเรือนลาภะเนี่ยก็จะมีลาภมีผลเขาเรียกว่าเสน่ห์เพราะตกในเรือนธาตุน้ำนะครับศุกร์ในเรือนธาตุน้ำและตอนแรกนะหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยดาวพุธยังอยู่ด้วยก็เป็นพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่เรือนธาตุน้ำเป็นอาสิติธาตุน้ำใช่ไหมครับแต่ผมว่ามันเกินกำลังนะเพราะมีดาวอาทิตย์กับดาวราหูอยู่ก็เลยขอเป็นคู่ธาตุน้ำในเรือนธาตุน้ำมีกำลังสูงก็พอมีเสน่ห์ล้นเลยครับดังนั้นเนี่ยก็จะสร้างความหลงใหลให้กับผู้อื่นมีดาวราหูด้วยคือ ผลงานสร้างความโดดเด่นทำให้เกิดความหลงใหลแต่สิ่งนั้นจะดึงดูดคนชั่วเข้ามาด้วยมีทั้งคนดีคนไม่ดีปะปนกันเข้ามา อย่าลืมนะครับคนเราอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะเจอคนดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคนชั่วในชีวิตแต่อาจจะน้อยแต่บางคนเนี่ยเจอคนชั่วมาทั้งชีวิตแทบจะไม่เจอคนดีเลยก็มีมันเหมือนกรรมดึงดูดกันมานะครับเอออย่างตัวผมเองเนี่ยโอ้โหแทบจะครึ่งครึ่งเลยครับคนดีกับคนไม่ดีเนี่ยพอกันเลยนะครับคือมันเยอะจริงๆนะไอ้คนไม่ดีก็เยอะคนดีก็เยอะเอ่อก็เลยคิดว่าครึ่งๆนะครับบางคนเนี่ยคนชั่วเยอะมากกว่าคนดีก็มีที่เจอมาเพราะเจอใครก็ไม่ดีเลยสักคนก็มีนะในชีวิตเนี่ยก็ถือว่าโชคร้ายหน่อยเนาะดวงมันดึงดูดมาครับจำไว้นะครับดวงดึงดูดมา ตัวผมเองก็รู้ว่าตัวผมเนี่ยมีดวงชะตาเป็นแบบไหนเนาะคือดวงไม่ดีอ่ะมันมันไปกุมกับดาวคู่ศัตรูด้วยดาวประจำตัวไม่ไม่ใช่ลัคนานะดาวประจำตัวโคจรไปกุมกับดาวคู่ศัตรูมันเลยทำให้ผมเนี่ยต้องเจอแต่เรื่องที่มันแบบ เออต่ำกว่าตนเจอแต่คนไม่ดีผสมกับคนที่ดีพอได้ตำแหน่งที่ดีก็ยังได้คนดีเจอคนดีแต่ก็เจอคนไม่ดีด้วยผสมผสมกันไปนะครับเขาเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะดวงผมเนี่ย ก็ใครที่เจอคนดีมากกว่าคนชั่วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ เราก็อย่าหลงระเริงแล้วไปคบกับคนพาลหรือคนชั่วเพราะว่าคนพาลมักจะพาไปหาพิษก็หมายความว่าทำให้ชีวิตตกต่ำและหายนะได้พบวินาศจะมาเยือนในวันนั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เราคบคนดีหรือบัณฑิตเขาก็จะพาไปหาผล ผลที่นี้คือพบสุภะและลาภะก็ทำให้เราเจริญงอกงามในชีวิตแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีได้เหมือนเขาเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนั้นทีนี้ จบตอนนี้ก่อน นะครับมีทั้งเพศทั้งภัยมีทั้งเอ่อชื่อเสียงเครดิตจะมีความเสียหายได้ระมัดระวังคบใครกรุณาทำความรู้จักคนให้มากและคุณจะไม่เดือดร้อนกับเขาเมื่อใดก็ตามที่คุณคบคนพาลคนพาลก็จะพาไปหาผิดนั่นแหละสุดท้ายก็จะหายนะอย่างที่ผมบอกโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้และคุณไม่ได้ตั้งใจแต่คุณอย่าบอกว่าไม่รู้เพราะคุณต้องเรียนรู้ครับเข้าใจไหมพระหัสบดีมาเนี่ยลาพามากลุ่มตัวเนี่ยเราต้องรู้จักเรียนรู้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งการเรียนรู้มฤตยูทำให้เกิดการพลิกผันแปลว่าไม่ได้แปลว่าจะได้ลาภเสมอไปลาภอาจจะพลิกผันออกไปก็ได้ดังนั้นจะได้ความทุกข์เข้ามาเพราะมีดาวคู่ศัตรูถึงสองคู่ระวังไว้ให้ดีนะครับ เลือกคบคนจำไว้ อ่ะการงานการเงินอ่ะไม่ใช่ขอโทษการงานในเดือนมีนาคมนี้นะครับการงานในเดือน มีนาคมเป็นดาวอะไรเอ่ย ผมผมค่อนข้างเวียนหัวนิดนึงนะ ขออภัยตั้งสติก่อน ราหูเนี่ยไปโคจรในเดือนลาภะดูเหมือนจะดีเนาะกัมมาลาภะหมายถึงช่วงขาขึ้นช่วงไม่ได้หมายถึงขาขึ้นทุกคนนะช่วงขาขึ้นของคนส่วนใหญ่แต่มันมีดาวคู่ศัตรูด้วยไม่ได้หมายถึงจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ต้องบอกก่อน บางคนเนี่ยพอผมพูดไปว่าเป็นช่วงขาขึ้นมีคนบอกว่าขาขึ้นคือเอาขามาก่ายหน้าผากนะครับอืมเขาบอกงี้ผมก็เลยบอกว่าโอ๊ยไปคิดอะไรมากมายคือช่วงขาขึ้นแต่เราต้องไปดูดวงชะตาของเราด้วยบางทีในดวงชะตาของเราอาจจะเกิดคู่ศัตรูเกิดขึ้นจึงเป็นคนที่ไม่ได้โชคดีเหมือนชาวบ้านเขาเข้าใจไหมครับแต่อย่าคิดว่าคนพฤษภจะไม่มีใครดีเลยนะครับมันต้องมีดีสิแต่คุณอย่าเหมารวมว่าคุณเนี่ย เป็นคนกำหนดราศีพฤษภทั้งหมดเข้าใจไหมเหมือนกับคนนั้นที่บอกอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่กำหนดราศีเมษทั้งหมดพอผมพยากรณ์ราศีเมษไงได้กัมมะลาภะเหมือนคุณเลยได้กัมมะลาภะตัวผมเองก็พฤษภเหมือนกันก็ไม่ได้แปลว่าการงานจะดีนะเออตอนนี้เนี่ยไม่ได้จะดีนะต้องบอกไว้ก่อนแต่ผมบอกว่าเป็นช่วงขาขึ้นหมายความว่ามันยังไปได้อาจจะมีตะขุกตะขักบ้างแต่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยฉันตกงานฉันไม่มีงานขนาดนั้นน่ะเข้าใจปะเออแต่ว่ามันหมายความว่ามีงานแต่งานนั้นอาจจะ ไม่ได้คือมีเรื่องติดขัดมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยและอย่างนึงเนี่ย เราเราพูดถึงเดือนนี้ก็จริงแต่ว่าดาวอ่ะมันไปครอบคลุมถึงเดือนอื่นด้วยไม่ได้ถึงเดือนนี้เท่านั้นดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าเราพูดแค่เดือนนี้เราตัดเราตัดเข้าใจไหมครับตัดเดือนถึงเดือนก็คือต้นเดือนถึงปลายเดือนเท่านั้นเดือนอื่นเราไม่รับรู้ไม่ว่าดาวจะอยู่ไม่อยู่เราไม่สนใจเราดูเอาเดือนนี้อย่างเดียวเข้าใจไหมครับนั้นโฟกัสแต่เดือนนี้ทีนี้ มันจะมีปัญหาคืออาทิตย์กับราหูกับศุกร์กับราหูศุกร์ราหูเข้าโจราระวังภัยโดนหลอกอยู่ในเรือนทรัพย์ก็แปลว่าอายุขอโทษครับอยู่ในเรือนลาภก็หมายความว่าเราจะมีโชคมีลาภแต่อาจจะถูกหลอกด้วยหมายความว่าเอาผลประโยชน์มาล่อคือราหูในเรือนลาภมันคือโลภโลภมากก็ลาภหายไงครับเออทำนองนั้นเพราะอังคารไปโคจรถอยหลังอยู่เรือนกระดุมพระถอยหลังแล้ววินาศกระดุมพระวินาศแปลว่าสูญสิ้นสูญสิ้นในเรือนการเงินแปลว่าเงินมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะลาภะมันไม่ตอบโจทย์เข้าใจยังเพราะว่า ในทางฮวงในทางจีนเนี่ยอันนี้ผมศึกษาเพิ่มเติมเขาบอกว่าคนที่มีโชคลาภแต่คนที่ไม่มีธาตุธาตุกำเนิดนะครับ หมายถึงธาตุกำเนิดดีถีดีถีคือลัคนา คล้ายๆลัคนาหมายความว่าให้ความสำคัญที่สุดเอ่อสมมติเป็นธาตุหนึ่งแต่มีธาตุโชคลาภเต็มดวงชะตาเลยแต่ไม่มีคือดูเหมือนดีเนาะมีธาตุมีโชคลาภในดวงชะตาเยอะมากน่าจะมีลาภผลนี่เต็มที่เนืองนองเลยไม่ใช่ครับเพราะธาตุกำเนิดไม่มีเลยสักตัวก็แปลว่าคนคนนี้ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหมือนเขาเรียกว่าก่อหนี้เพราะว่าทำเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองคือลาภะตัวนี้มันเหมือนกับการที่ทำให้ตัวเองเนี่ย เจริญคิดหาวิธีการที่จะให้ตัวเองเจริญแต่ทำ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 แต่สักแต่ทำแต่ไม่มีตัวรองรับหมายถึงไม่มีลูกค้า ทำทุกอย่างเพื่อให้ขายให้ลูกค้าแต่ลูกค้าไม่มีแล้วคุณจะรวยได้ไงใครจะเอาเงินให้คุณถูกป่ะครับก็เหมือนกับเราอ่ะแค่ทำไปเพื่อตอบสนองนี้ตัวเองเพื่ออยากรวยแค่นั้นเองดังนั้นจึงหมายถึงการลงทุนแบบไม่บรรยะบรรยังก็คือการตำพริกละลายแม่น้ำก็คือเสียเงินเปล่าสูญเงินเปล่าเข้าใจหรือยังประมาณนี้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าในทางจีนเนี่ยเขาก็พูดว่าทุกอย่างมันเป็นเหตุผลหมดเลยอ่ะนะครับคือต้องบอกว่าจีนเนี่ยมีเหตุผลมากกว่าไทยนะในการพยากรณ์เนี่ยคือหมายถึงว่ามันฟังแล้วมันขึ้นแต่ในทางโหราศาสตร์ไทยเราจะงงไงคือไม่ได้ไม่มีเหตุผลนะแต่มันมันเหตุผลเข้าใจยากเพราะว่าดวงดาวเอ่ยบอกว่าดาวอังคารเป็นอย่างเงี้ยคุณเข้าใจดาวอังคารไหมครับ บอกว่าดาวจันทร์เป็นอย่างเงี้ยคุณเข้าใจดาวจันทร์ไหม เรามองไปดาวจันทร์เนี่ยเราดูทุกวันเนี่ยเราเห็นทุกวันเนี่ยอาทิตย์เนี่ยมองเห็นทุกวันเนี่ยคุณเข้าใจไหมครับว่าเขานิสัยยังไงดวงจันทร์มีนิสัยเป็นยังไงถ้าคุณไม่เรียนโหราศาสตร์เข้าใจไหมครับไม่เข้าใจถูกปะผมก็ไม่เข้าใจดังนั้นเนี่ยมันต้องเรียนโหราศาสตร์ถึงจะเข้าใจแต่ถ้าไม่เรียนโหราศาสตร์เราไม่เข้าใจเด็ดขาดแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยถามว่าธาตุไม้ ธาตุไม้ใครไม่รู้จักไม้ครับ ถูกปะธาตุน้ำมีใครบ้างกินน้ำทุกวันแล้วบอกว่าไม่รู้จักน้ำถูกปะมันไม่ได้น้ำมันคือ มีตัวตนแต่สัมผัสไม่ได้อ่ะ อยู่ในภาชนะไหนเป็นภาชนะนั้นอ่ะเราดื่มก็ดับกระหายคลายร้อนอยู่ในเลือดเราอ่าไปการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจนนู่นนี่นั่นอะไรในร่างกายทุกเราทุกอย่างเรารู้หมดเห็นไหมครับธาตุมันเข้าใจง่ายกว่าเข้าใจได้อย่างเนี้ยคือเรียกว่ามันเข้าใจง่ายกว่าคือธาตุของจีนหมายความว่าเวลาเรียนดูดูเหมือนเข้าใจนะแต่วิชาเขาอะยากเพราะว่าเราคือเราไม่ค่อยสัมผัสตามจริงผมว่ามันไม่ได้ยากกว่าโหราศาสตร์ไทยหรอกแต่มันแค่ เออเราไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยมีคนสอนแล้วก็อาจจะแบบ เอ่ออะไรทำไงอะประมาณนั้นอะไม่มีใครสอนเท่าไหร่ก็เลยทำให้ดูยากนั่นเองเนาะผมยังคิดว่ายากกว่าโหราศาสตร์ไทยที่ผมศึกศึกษามาเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครสอนเราอย่างจริงจังมั้งอืม ถ้ามีคนแบบ มีอาจารย์น่ะก็น่าจะแบบ เข้าใจได้ง่ายกว่านี้นะครับหรือไม่มีใครสอนแบบจริงจังเริ่มพื้นฐานทีละขั้นอย่างเงี้ยไม่มีไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทยมีคนสอนแม้กระทั่งเบสิกเลยเราก็เลยพอรู้ไงเนาะอืม คนเรียนรู้กันเยอะแยะอย่างผมเนี่ยอธิบายให้ฟังทีละขั้นตอนเนี่ยพวกคุณก็เข้าใจกันใช่ไหมก็ดูเหมือนง่ายเนาะเพราะหลายคนก็เป็นกันเนี่ยไม่ได้ยากอะไรนะครับอ่ะต่อไปการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรความรักเนี่ยเป็นดาว อังคารไปโคจรถอยหลังในเรื่องการเงินก็ อันนี้จะเป็นเรื่องเสียมากกว่าเรื่องดีปกติปัตตนิกระดุมพระจะได้เงินจากคู่กรณี คู่ครองคู่กรณีแต่อันนี้กลายเป็นเสียทรัพย์ได้เพราะว่าถอยหลังก็หมายถึงว่ายืดเยื้ออาจจะต้องได้รับเงินเก่าเงินที่ตกค้างอะไรทำนองนี้ครับ อืมเงินที่มันหมายถึงเก่าๆหรือบางทีอาจต้องกลับไปเสียเงินกับเรื่องเก่าๆด้วยอีกต่างหากนะครับก็เอาเป็นว่า ความรักไปตกเงินการเงินก็ไม่มีอะไรมากแต่แค่มันถอยหลังหมายความว่าบางทีมันก็ต้องมันนี่มาก่อนนะอืมถ้าไม่เปย์ฉันฉันก็ไม่คบอย่างเงี้ยครับทำนองนั้นหรือเลิกคบเพราะว่าเงินไม่ถึงแล้วนะครับก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ต้องระวังคือช่วงนี้ไม่ค่อยดีปัตตานีกระดุมพระเนี่ยถ้าเราไม่ได้ก็จะเป็นเราเสียก็แล้วแต่ว่าเราจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้นะครับอยู่ที่บริบทแต่มีได้ทั้งสองทางนะครับต่อไปเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็คือ มรณะไปสู่เรือนตนุก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาถึงตัวเลยครับและมีมฤตยูคือ โรคโรคอุบัติใหม่โรคที่มันติดต่อกันโดยที่เราไม่เห็นตัวเพราะมฤตยูคือการติดแบบกระทันหันคือหมายถึงว่าป่วยกระทันหัน อย่างโรคภูมิแพ้โรคเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า พวกนี้ด้วยนะไม่ได้หมายถึงโรคโรคที่เรากินอาหารแล้วมันป่วยนะไม่ใช่สุดท้ายก็คือเรื่องของโชคลาภโชคลาภคือดาวพฤหัสบดีมากุมตัวก็คือมีโชคลาภอยู่กับตัวเพราะมีเสน่ห์แต่เสน่ห์นั้นอาจจะนำภัยมาสู่ตนก็ระวังกันด้วยครับเลือกคบคนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ